เนี่ยวันนี้มีเหตุการณ์อะไรบอกคุยให้พ่อฟังสิวันนี้ พ่ออาบน้ำอยู่ได้ยินเสียงเพลงเพลง นี่แหละครับ เด็กอย่าให้เด็กอยู่กับขวดแก้วนะครับผมอันตรายมากนะผมอันตรายมากนะผม
พ่อพาวเวอร์ Channel
สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับน้องพาวเวอร์ น้องพาวเวอร์กินข้าวเช้าหรือยังคะเนี่ย
เรากินข้าวเช้ากับแม่กับไข่มันปู
อืมกินข้าวกับแม่ไข่มันปู แล้วก็กินกินแกงอะไรนะเช้าเนี่ย
กินแกงทอดหมูสับ
อืออือแกงจืดแกงจืด แกงทอดอะไร แกงจืดแกงจืดเต้าหู้หมูสับ วุ้นเส้น อร่อยไหมคะ
อร่อย
พ่อก็กินเหมือนกันเลยเนี่ย นี่ ใครเป็นคนทำเนี่ย
พ่อพ่อพ่อ
<laughs> เห็นว่ากินกินอะไรกันเนี่ยไหนโชว์หน่อยสิ
เทเซสตรอเบอรี่
โชว์หน่อยสิเนี่ยอะไรกันเนี่ยสตรอเบอรี่อีกแล้วนะคะวันนี้สตรอเบอรี่นะคะกินไปได้นิดหน่อยแล้ว กินนมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนี่ยวันนี้มีเหตุการณ์อะไรบอกคุยให้พ่อฟังสิวันนี้ พ่ออาบน้ำอยู่ได้ยินเสียงเพลงเพลง อะไรแตกลูก
เจ้าไข่มันฟูติ
ขวด
ขวด
ขวดน้ำพริก ไขมันปูแตก นะคะ แตกแล้วเกิดอะไรขึ้นอีก
จะเกิดเจ็บขา
พาวเวอร์เหยียบเศษแก้วนะคะวันนี้ โชคดีป่ะ นิดเดียวนะคะ ว่า
แม่เอาแอลกอฮอล์มาทาให้พ่อ
ป้าแอลกอฮอล์มาพันแผลให้แล้ว ดีว่าบอกว่าแผลนิดเดียวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็ดีไปนะคะไม่ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะ นี่แหละครับเด็กอย่าให้เด็กอยู่กับขวดแก้วนะครับผมหรือว่าอยู่กับแก้วที่เป็นแก้วนะครับ อันตรายมากนะผม อันตรายมากนะครับนี่พ่อไม่ได้อยู่ด้วยนะพ่อขึ้นไปอาบน้ำ ให้เด็กอยู่กับแก้วไม่ได้เลยนะครับผม แก้วหรือว่าถ้วยกระเบื้องจานกระเบื้องนะครับ อยู่ลำพังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขา เขาจ้องนะครับเขาจ้องอยากจะเล่นเพราะว่าเขา เขาไม่เคยเล่นเขาก็จ้องอยากจะเล่นนะครับผม ทำแล้ว ยิ่งเราเผลอปุ๊บนั่นแหละครับคือ พ่อแม่เผลอปุ๊บเขาก็ได้จังหวะนะครับผม อะไรที่เราห้ามไว้เขาก็จะรีบไปทำนะครับ ใช่ไหมคะลูก
ใช่
เออ นี่แหละคนเรา พอ เกิดบาดเจ็บมาก็ถึงจะรู้นะครับว่าเป็นยังไง แต่บางทีมันก็ บทเรียนราคาแพงจะไป แต่นี่บทเรียนราคาถูกเจ็บนิดเดียว นะคุยแล้วคุยหน่อยเพราะว่าคุยนะเจ็บหรือเปล่าว่าเป็นยังไงบ้างเหตุการณ์เป็นยังไงลูกทำไมมันถึงหล่นแตกลูก ทำไงมันถึงหล่นแตก
เพราะว่าเล่น
เล่น เล่นแบบไหนกิ้งเล่นเหรอหรือว่ายังไง
เล่นเล่น
กิ้งเล่น กิ้งน้ำพริกไขมันปูเล่น ขวดโหล เหมือนบ้านเราไม่ค่อยมีอะไรเล่นนะลูกเหมือนบ้านเราไม่ค่อยมีอะไรเล่นนะลูก ใช่ไหมของเล่นหนูน้อยหรือเปล่า <laughs> พอขวดแตกแล้วพ่อว่าทำอะไรต่อพ่อจะเข้าไปเช็ดเหรอคะลูก เข้าไปเก็บไปเช็ด ทำความสะอาด ใช่ไหมคะลูก
แม่
อืม
แม่คนเดียว
คนเดียว มันถ้าแม่คนเดียวแล้วทำไมหนูถึงไปเหยียบได้ไงลูก หนูอยู่บนดูบนอยู่บนเก้าอี้หรือเปล่า
หนูแม่อยู่บนเก้าอี้
อืมอยู่ข้างล่างเหรอครับ
อยู่ข้างล่าง
อืม แล้วกินสตรอเบอรี่โชว์ โชว์ เอฟ ซี หน่อยนะมันเก่งนะ
เดี๋ยวหาหนูในปาก
อืม เขาน่าจะเล่นอยู่ไหมครับลูก
ทำเล่นอีก
ไม่เล่นอีกแล้วอืมเสืออะไรมันเนาะเสืออะไรมันเนาะเสืออะไรมันเนาะ อืมเจอปลาเลยข้างใน
พ่อไม่ชอบไขมันปูพ่อไม่ชอบไขมันปู
ไม่กล้ากินของแพงไม่ไม่กล้ากินของแพงไม่ไม่กล้ากินของแพง กลัวกลัวเปลืองกลัวเปลืองกลัวเปลืองก็กินมันปลาพอ
พ่อลองสงสาร
อืม
พ่อลองสงสาร
อืม สงสารพ่อ ดูสิ พ่อนี่กินข้าวคลุกน้ำปลา ใครบอกหวยนะวันนี้ใครบอกหวยวัน ซื้อกันเข้าไป <laughs> ถูกไหมครับเมื่อวานมีคนถูกหรือเปล่า
ถูก
ใครถูกไม่มีใครถูกสักคนเลย
นางทัดก็ไม่ถูกนางทัดก็ไม่ถูก
อืมอืมพ่อแม่ลุงป้า ปู่ตาก็ไม่ถูกทุกคนไม่ถูกทุกคนเขาก็บอกหวยอะไรมัน บอกหลายตัวนะคะแต่ละคนเนี่ย บอกคนละเลขนะบอกคนละเลขนะคะ
วันกับชู
เมื่อวานไม่ได้บอกอันนี้ด้วยซ้ำเมื่อวานไม่ได้บอกอันนี้ด้วยซ้ำคนหนึ่งก็บอกเลขหนึ่งอีกคนหนึ่งก็บอกเลขหนึ่งเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย ร้อย
เจ้าแม่พาวเวอร์เจ้าแม่พาวเวอร์
พ่อพ่อพ่อเรียบร้อยว่าไงพ่อพ่อพ่อเรียบร้อยว่าไง
อืมร้อยคือโดนกินไงโดนกินไง ถูกกินกันทุกคนเลย
กินกันทุกคนเลย
อืม วันหน้าจะเข็ดกันไหมเนาะวันหน้าเนี่ยนะ
เขาเป็นกี่โมงกี่ยามแล้วกี่โมงกี่ยามแล้ว
เก้าโมงครึ่งลูก
เก้าโมงครึ่ง
อืม
ตอนนี้ทำทำไมไม่เที่ยงทำไมไม่เที่ยง
เอาเอา นาฬิกามันก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆลูก อยู่ดีจะให้ไปเที่ยงปุ๊บไปเที่ยงปุ๊บเลยไม่ได้หรอก ถ้าคนรับปรับตัวไม่ทันครับ เรียบร้อยอย่างสิลูก ทุกอย่างมันต้องค่อยเป็นค่อยไปไปเรื่อยๆครับลูก กิน กินนั่งเล่น อยู่นอกสายตาไม่ได้นะครับเด็กนะ ต้องเตรียมเก็บเลยนะครับอะไรที่อันตราย
ถ้าว่าฉันตก
อืมได้แค่เถอะครับ อืม
ภาพอะไรที่มันเปื้อน
อืม
พี่ต้นทำความสะอาดพี่ต้นทำความสะอาด
อืม อืมจ้าจ้าจ้าอืมจ้าจ้าจ้าดีมากเก่งมากครับ
แค่จาไปถึงนู่น
อืมจ้าเชิญจ้าเชิญ อืมเริ่มล้วงไปล้วงมา วันนี้วันอะไรครับวันเนี้ย
วันนี้วันเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์อะไร
วันเสาร์วันศุกร์
วันศุกร์ค่ะวันศุกร์ค่ะวันศุกร์
วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์แล้วพรุ่งนี้วันอะไรลูก
วันนี้วัน จันทร์
<laughs>
วันจันทร์แม่ทำงานไหม
ศุกร์และก็เสาร์นะคะเรื่องวันยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้สอนนะคะเนาะ
วันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์ศุกร์ศุกร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
เอานี่ใครสอน power คะเนี่ย
พุธเสาร์
ใครสอน power
เร่เร่
แล้วแม่หยุดงานวันไหนแม่
วัน วันเสาร์อาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์
ต้องค่ะลูก เสาร์อาทิตย์แม่หยุดงาน
เสาร์อาทิตย์แม่หยุดงาน ได้ไปสวนสวนแล้วก็ขี่เป็ดขี่เป็ดขี่เป็ด
อืม
เราพูดชอบขี่เป็ด
จริงเหรอคะ
จริง
เห็นทำอะไรนะกี่เป็ดขึ้นมาขึ้นทำอะไร
ขึ้น ขึ้น
ขึ้นหมุนพวงมาลัยเหรอ
ขึ้นไปหมุนพวงมาลัย
หมุนอย่างเดียวนะ ปั่นไม่ไปไหนมาไหนสักทีเลย โชเฟอร์หมุนอย่างเดียว ใช่ไหมลูก
ใช่ โชเฟอร์หมุนอย่างเดียว
เอ๊ะนี่มาบังหน้าตัวเองเลยก็ไม่เห็นหน้าคนสวย
แม่ต้องเห็นหน้าของสวยสิ
สวยหรือเปล่าเรา
สวยกลายเป็น
หืม
ผู้ผู้ใหญ่ โต
สวย
โตมาเป็นผู้ใหญ่ตัดเล็บเองได้
อืม ตัดเล็บอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ตัดเล็บเอง
รับจ้างตัดเล็บเหรอหรือว่าไง
ชอบตัดเล็บ
อืม แล้วก็ขายที่
ถ้าขายที่
ขายที่ตัดเล็บขายที่ตัดเล็บ
ขายที่เสร็จ ไม่ยอมทำไปก่อนนะคะ
อืม
มัวแต่ตัดเล็บอย่างเดียวมัวแต่ตัดเล็บอย่างเดียว ตัดทุกวัน เล็บฉีกไปเรื่อยๆจนจนตัดอีกตัดอีก
อืม อืม
เล็บยาวเล็บยาวเลย สั้นเลยสั้นเลย
สั้นเลยยาวเลย ยังคอยดูวันนี้จะสนหรือเปล่านะครับวันนี้ เจ็บขาจะสนหรือเปล่าเนี่ย
จะไม่ทำ
น้อยคนนะจะต่อวิดีโอช่วยพ่อไหมหรือเปล่าวันนี้
หายเบื่อเพื่อพ่อหายเบื่อเพื่อพ่อ
ช่วยอะไรช่วยกวนช่วยกวน ช่วยกวนนั่นเสร็จท้า
สสสตรอเบอรี่หมดแล้วค่ะ
สุดท้ายแล้วนะครับผม
มาแล้วมาแล้
อ่ะอย่าลืม อ่ะอย่าลืมนะ
ว ฝากกดไลค์และกดติดตามให้เราพาวเวอร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะเสียค่ะบ๊ายบายที่
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ